สุราษฎร์ธานีนะครับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจับมือพันธมิตรรับนานาชาติครับยกระดับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสู่มาตรฐานสากลครับ โดยและแต่ว่าที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้จัดแถลงพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาและพิธี ขอไปครับ
พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงนะ
กับพัน ระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับกับพันธมิตรด้านการศึกษารับนานาชาติครับเพื่อเป็นการยกระดับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของนักเรียนและก็ครูไทยสู่มาตรฐานสากลนะครับโดยมีนางสาวละมุนจินกระวีครับรองศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยบ้านหลวงยุทธการยนต์ปลัดยศนะครับผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีผู้แทนและก็ผู้แทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับคือนายชาญชัยชื่นพระแสงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมิตรศึกษามีหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีสมาคมการศึกษาเอกชนสุราษฎร์ธานีชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้บริหารและก็ครูโรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับตัวแทนผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมครับ
โดยพิธีลงนามในครั้งนี้ค่ะเป็นความร่วมมือของพันธมิตรด้านการศึกษาระดับนานาชาตินะประกอบไปด้วยโรงเรียนเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษอาภาพัฒนาค่ะสถาบัน Rosedale International Education จากประเทศแคนาดาและก็ยังมีสถาบัน St. Uriel Education จากประเทศสิงคโปร์ค่ะก็จะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษที่ทันสมัยและก็มีประสิทธิภาพรวมกันนำหลักสูตร OSSD นี่แหละค่ะที่เป็นหลักสูตรการศึกษาระดับมัธยมศึกษาของแคนาดาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะโดยมุ่งเน้นพัฒนาทักษะการฟังพูดอ่านและก็เขียนผ่านแนวทางการสอนที่ทันสมัยโต้ตอบได้จริงและก็ช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำภาษาอังกฤษไปใช้อย่างมั่นใจกันได้ในชีวิตประจำวันและก็การทำงานโดยเปิดกว้างสำหรับเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะให้พร้อมแข่งขันและก็เติบโตในเวทีระดับสากลภายใต้แนวคิดการศึกษาคือกุญแจสู่อนาคตค่ะก็เชื่อว่าการสร้างพื้นฐานทางภาษาอังกฤษที่แข็งแกร่งนี่แหละก็จะเป็นสะพานเพื่อจะเชื่อมเยาวชนไทยไปสู่โอกาสใหม่ๆในระดับนานาชาตินั่นเองค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
เรื่องความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญนะเวลาแล่งก็จะได้มั่นใจกันนั่นเองนะคะ
อ่า ครับ
ทีนี้มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องค่ะกองทุนฉัตรชัยนิติภักดิ์และเพื่อนค่ะก็ได้มีการเพิ่มโอกาสนะคะเติมโอกาสให้กับสังคมค่ะมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนายชัดชัยนิติภักดิ์ค่ะอดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุดซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้งกองทุนชัดชัยนิติภักดิ์และเพื่อนพร้อมด้วยพลเอกประชาพัฒน์วัจนรัตน์ประธานกองทุนและคณะก็ได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาค่ะโดยในครั้งนี้ทางกองทุนก็ได้เดินทางมามอบทุนจำนวน2แห่งด้วยกันแห่งแรกนี่ก็คือสถานีตำรวจภูธรปากพนังมอบไป41ทุนค่ะประกอบไปด้วยชั้นประถมศึกษา15ทุนมัธยมศึกษา26ทุนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองรวมไปถึงเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับนักเรียนที่ว่ามีความประพฤติดีกันด้วย
ก่อนที่จะเดินทางนะครับไปมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการในสังกัดตำรวจนครศรีธรรมราชนะครับที่สถานีตำรวจภูธรหัวไซอีก68ทุนนะครับประกอบไปด้วยบุตรข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรหัวไซ27ทุนตำรวจเข้าผังใกล้เนี่ย19ทุนนะครับตำรวจบางนบเนี่ย11ทุนรวมแล้วเนี่ยก็105ทุนนะ
และหลังจากนั้น ค่ะ
โดยทางด้านของพลเอกประภัสวัจนรัตน์นะครับประธานกองทุนเกกบอกว่าการมอบทุนครั้งนี้มีเจตจำนงนะครับส่งเสริมสนับสนุนเชิดชูเด็กเยาวชนที่ประพฤติปฏิบัติตนนะครับเป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรมมีจิตสาธารณะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดีเพื่อสังคมและการเรียนต่อนะครับเมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตการงานได้กลับมาพัฒนาภูมิลำเนาของตนเองอันเป็นประโยชน์แก่ท้องถิ่นและสังคมส่วนรวมครับ
ค่ะ